อ่าเพลงที่ปล่อยมา feedback เป็นไงบ้างคะ
ครับ
เพลง
อ๋อ เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ครับผม เป็นซิงเกิลที่ สาม ของอัลบั้มครับ ชื่อเพลงว่าสักวันคงได้เจอครับ ก็ feedback ก็ดีนะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นเพลง เป็นเพลงรักสไตล์ผมที่แบบหลายๆคนอาจจะรออยู่ในอัลบั้มเนี้ยครับผม เพราะว่า สอง เพลงแรกก็จะเป็นเพลงที่สนุกสนานหน่อย เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงรักที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเรา และเป็นเพลงที่แฟนเพลงจำเราได้
อืมห่างหายไปนานอัลบั้มนี้กลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อัลบั้มนี้กลับมาก็รู้สึกว่าได้กลับมาเล่นได้กลับมาเจอแฟนเพลงที่แบบเราไม่ได้ออกอัลบั้มมานานนะครับ แล้วก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าเราได้หาได้ไปเจอกลุ่มใหม่ๆด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตในที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ได้ไปออกได้ทัวร์ต่างจังหวัดเยอะขึ้นสนุกสนานดีเพราะว่าเราห่างหายตรงนี้ไปนานเราเราไม่ได้กลับมาออกอัลบั้มในในรอบ สามสี่ ปีอะครับ
แฟนว่าไงบ้างคะ
แฟนๆเพลงก็ผมว่า กลุ่มเก่าๆที่แบบไม่ค่อยได้เจอกันเขาก็กลับมาเจอกันนะครับ แล้วก็รวมถึงกลุ่มใหม่ๆรุ่นแบบเด็กๆ หรือว่ากลุ่มใหม่ๆที่ไม่มีโอกาสเจอเราอะครับเขาก็เจอเรามากขึ้นครับผม
เขาลืมหน้าเราบ้างไหมคะพี่โตว่าไม่ได้ออกไปนาน
นะครับ เขา เขารู้จักแต่แค่เขา เขาเรียกว่าเขารู้จักแต่เราไม่มีโอกาสออกไปหาเขาอะครับ มันก็เหมือนกับ อาจจะห่างเหินกันไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ครับ พอได้กลับไปเจอได้กลับไปอะไรมันก็ดีขึ้นครับผมก็รู้สึกว่า แบบเหนียวแน่นขึ้นจะไปเล่นไหนเขาก็ตามมามากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
จากนี้จะไม่หายไปไหนนานอีกแล้วไหมคะ
จากนี้คงไม่หายไปไหนอีกนานแล้วครับ จากนี้คงคงผมคิดว่าสมัยนี้มันต้องมันไม่ได้เป็นรอเป็นอัลบั้มแล้วค่อยออกอ่ะมันคงต้องออกอยู่เรื่อยๆ นอกจากนอกจากเพลงแล้วยังมีงานอื่นๆมาด้วยอย่างเช่นละครเวทีอย่างเช่นอะไรเงี้ยเราก็จะมีทำด้วยมันก็เลยน่าจะมีอะไรให้ติดตามอยู่ตลอดครับ
คิวงานคอนเสิร์ตคิวงานทัวร์ค่ะมีเยอะไหมคะตอนนี้
ครับ
คิวงานคอนเสิร์ตทัวร์
คิวงานคอนเสิร์ตในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาผมต้องหยุดออกไปเยอะมากเพราะว่าผมต้องให้คิวกับกองละครเวทีลมหายใจซ้อมครับผมเราเริ่มซ้อมมาแล้วสองเดือนแล้วครับผมก็เล่นสิงหาคมทั้งเดือนฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เลยโอกาสออกไปเล่นน้อยหน่อยครับจะว่างแค่แบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะละครเวที
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนกว่าๆครับก็น่าจะดีครับน่าจะสนุกสนานดีครับผมเองก็เริ่มเริ่มผ่อนคลายเริ่มเริ่มไม่เครียดเท่าไหร่แล้วครับ
ความรักเป็นยังไงบ้างครับพี่โต
ความรักก็ดีครับเหมือนเดิมครับผมทุกๆอย่างแล้วก็ช่วงนี้อาจจะทำงานหนักหน่อยก็อาจจะเจอกันน้อยลงหน่อยเพราะว่าเราเองก็หนักละครเวทีทุกวันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวเขาเองก็ทำงานหนักอยู่แล้วครับ
ไปมีให้กำลังใจไหมคะพี่ทำงานหนักนี้
ครับ ก็ปกติก็คุยกันอยู่แล้วทุกเรื่องครับแล้วก็ให้กำลังใจอยู่แล้วทุกๆเรื่องมีอะไรก็ให้เล่าสู่กันฟังนะครับช่วงนี้อาจจะเจอกันน้อยลงทำงานหนักทั้งคู่ครับ
หลายคู่ค่ะ
อะไรครับ อ๋อบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวบอกครับก็ก็ช่วงนี้มันยุ่งอะครับแล้วก็ทุกคนก็ยังทำงานอยู่มันเป็น plan ในอนาคตแต่เดี๋ยวไว้ไว้ถึงเวลาค่อยบอกครับ
ยังมีโล่งๆคุยบ้างไหมคะเพราะว่าหลาย
ว่า
อะไรครับ
คู่เขาก็แต่งแต่งกันไปแล้ว
เอาคู่คู่อื่นเขาอายุเยอะกว่าเราเนี่ยฮะก็ผมว่าถึงเวลาของใครก็ถึงเวลาของเขาอะครับก็เดี๋ยวถึงเวลาของเราเราคงบอกเองครับไม่ได้มีอะไรปิดบังครับ
ปีหน้าไหมครับพี่โต
นะครับ ก็เดี๋ยวจะถึงเวลาเดี๋ยวบอกเองครับผม
จริงๆเนี่ยอยากจะให้มันเร็วๆนี้ไหมคะหรือว่ายังไม่ได้วางเลย
นะครับ คือด้วยความที่ เราโตแล้วครับเราก็มีคิดอะไรหลายอย่างมากขึ้นพอคุณโตแล้ววิธีการมองชีวิตแล้ววิธีการใช้ชีวิตของคุณก็เปลี่ยนไปถูกไหมครับแต่ณตอนนี้ก็อยากทำให้เวลากับการทำงานเยอะก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวถึงเวลาคงเดี๋ยวบอกเองครับผมเพราะช่วงนี้มันยุ่งมากแค่เจอกันก็น้อยเวลาคุยกันยังน้อยมากเพราะว่าทุกคนก็ยุ่งครับ
เรื่องอนาคตกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างกับพี่ไบร์ทเองอนาคตอนาคตด้วยกันเลย
ช่วงนี้ส่วนใหญ่ ช่วงนี้ช่วงนี้ส่วนใหญ่คุยแต่ว่าจะขอพักจะขออะไรมากกว่าเพราะว่าทุกทั้งคู่เหนื่อยครับเวลาเราเหนื่อยเราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะครับก็ส่วนใหญ่ให้กำลังใจกันครับขอให้ผ่านช่วงทำงานหนักๆช่วงนี้ไปก่อนครับ
กลัวนานไปฝ่ายหญิงเริ่มไม่อยากแต่งงานแล้วไหมครับพี่
ไม่เราไปแหม มันไม่ได้มันไม่มีคำว่านานไปหรอกครับมันมีคำว่ามันพอดีมากกว่าครับผมเขามันไม่ไม่มีคำว่านานไปหรอกครับ
กี่ปีแล้วครับตอนนั้น
ก็อ่าสี่ปีแล้วครับ
ผู้ใหญ่มีแบบคำถามอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เป็นปกติผู้ใหญ่ก็อาจจะมีถามบ้างครับแต่ก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องซีเรียสอะไรเพราะเราก็โตแล้วเขาให้เราตัดสินใจครับผมผู้ใหญ่เขาคงมีถามบ้างแต่ทุกคนรู้หมดเพราะว่าคนรอบตัวก็รู้หมดเพราะว่าเราทำงานหนักครับ
มั่นใจว่าคนนี้เนาะ
นะครับ
มั่นใจว่าคนนี้เนาะ
ก็ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาแล้วบอกครับผมนี่จะ <laughs> ฮะ ครับ
โอเคมา
ขึ้นแล้วบอกว่าโสดอะไรอย่างงี้ได้มีคนไปแซวว่าเป็นโสดแล้ว
อ๋อครับ
คืออะไรอันนี้คืออะไร
อ๋ออ๋อไบร์ทเขาไบร์ทถ่ายรูปลงใช่ไหมครับก็มีป้ายที่เขียนว่าที่เขาเวลาคนเรียนจบมันจะเขียนว่าจบจบแล้วยังโสดนะครับก็ไม่มีอะไรผมก็ไปแซวเล่นผมก็ไปผมก็ไปเขียนว่าไม่โสดแล้วจบนะก็เล่นคำกลับกันแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับก็ไม่ได้โกรธไม่อะไรก็แซวเล่นแซวเล่นครับ อ่ะ ก็ใช่ต่อต่อยามคนอื่นด้วยไม่ใช่ต่อยามเขา